การติดตั้งโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบสี่ เมื่อใส่แผ่น ดี วี ดี-ROM เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือดับเบิลคลิกบนไฟล์ setup dot exe โปรแกรมติดตั้งจะออกมาทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อโปรแกรมติดตั้งออกมาทำงานเรียบร้อยแล้ว คลิกบนปุ่ม Install คลิกบนปุ่ม Radio I Accept แล้วคลิกบนปุ่ม Next ป้อนหมายเลข Serial Number ป้อนหมายเลข Product Key หมายเลข Serial Number และ Product Key ที่ใช้นี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น หมายเลข Serial Number และ Product Key ที่ถูกต้องนั้นจะต้องอยู่บนแพ็กเกจของ AutoCAD สองพันสิบสี่ แล้วคลิกบนปุ่ม Next คลิกบนปุ่ม Autodesk AutoCAD สองพันสิบสี่ เพื่อตรวจสอบว่ามี Service Pack ออกมาแล้วหรือไม่ ให้แน่ใจว่าเราได้ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ ใช้ค่าต่างๆที่โปรแกรมกำหนดมาให้ แล้วค้นหา Service Pack เนื่องจากโปรแกรม AutoCAD ที่ออกวางตลาดนั้น มักจะมีบั๊กเกิดขึ้นเสมอๆ ทาง Autodesk จึงทำการออก Service Pack ออกมาเพื่อแก้ไขบั๊กที่เกิดขึ้นกับโปรแกรม เราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม Service Pack โดยคลิกบนปุ่มดาวน์โหลด เมื่อเราดาวน์โหลด Service Pack หนึ่ง เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆของโปรแกรม AutoCAD เรียบร้อยแล้ว คลิกบน Autodesk AutoCAD สองพันสิบสี่ อีกครั้ง แล้วเริ่มติดตั้งโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบสี่ พร้อมทั้ง Service Pack หนึ่ง โดยคลิกบนปุ่ม Install โปรแกรมติดตั้งก็จะเริ่มทำการคัดลอกไฟล์ต่างๆทั้งหมดลงสู่ฮาร์ดดิสก์ เมื่อโปรแกรมได้คัดลอกไฟล์ต่างๆลงสู่ฮาร์ดดิสก์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกบนปุ่ม Finish เมื่อปรากฏ Dialog เตือนเราว่าเราจะต้องเริ่มระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่ เพื่อให้ Configuration ของ AutoCAD นั้นมีผล ให้คลิกบนปุ่ม Yes เพื่อเริ่มต้นระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม AutoCAD สองพันสิบสี่